สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บพี่หนึ่งสวัสดีครับผม ครับผมวันนี้นะครับมาพบกับทูและพี่หนึ่งนะครับที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาในรูปแบบของรถ SUV นะพี่หนึ่ง
ครับ
ครับเป็นรถสเปคที่หาได้ยากนะครับเป็นรุ่นที่สมรรถนะไม่ต้องพูดถึงเลยสุดยอดขอเริ่มที่คันนี้ก่อนคันนี้รุ่นอะไรสเปคอะไรปีอะไรครับคุณพี่หนึ่ง
คันนี้นะครับเป็นรถLexus นะครับ RX 270 นะครับ
ครับผม
ที่เรารู้จักกันแต่ตัวนี้นะครับเห็นหน้าตานะครับไม่ต้องตกใจ
ครับ
body นะครับยังทรงเดิมนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัว
อือฮึ
Minor Change นะครับเป็นปี 13 จะมีไฟ LED มาอยู่ข้างล่างและที่สำคัญนะครับรถคันนี้ต้องบอกเลยนะครับปี
ครับ
13 เป็นรถ Lexus Thailand
พูดง่ายออกศูนย์ไทยไม่ใช่รถนำเข้าไม่ใช่รถเก
ออกศูนย์ไทยนะครับ เช็คศูนย์ตลอด
ครับผม
ราคาครับ
เท่าไหร่เอ่ยคนนี้
1,350,000 บาทนะครับ ไม่ต้องตกใจนะราคานี้นะเดี๋ยวเราพามาดูตัวรถกันเลยดีกว่าครับน้องทูครับ
1,350,000บาท ได้ครับนะตรงนี้ก็มีไฟตัดหมอกมาครบอันนี้อะไรครับอันที่หนึ่งใช่ไฟ
ตัวนี้เป็นตัวฉีด
ฉีดไฟหน้าป่ะ
ไฟหน้า
อันนี้แม็กขอบขนาดเท่าไหร่ครับพี่หนึ่ง
แม็กนะครับใช้ขอบขนาดนะครับ18นะครับ
standard นะ
18นะครับล้อเดิมๆแล้วก็เป็นล้อของมันนะครับไม่เคยไปเปลี่ยน
อือฮึ
นะครับเป็นล้อ Lexus นะครับใช้ขนาดของ5ก้านนะครับล้อลอย
ครับผม
นะแล้วดูตรงนี้ผมชอบตรงนี้มากเลยก่อนที่จะไป ประตูนะครับดูนะครับ
ครับผม
ตรงนี้นะครับมุมกระจกหรือว่าที่เขาเรียกว่ามุมอับ
ครับ
นะครับไว้ดูบางคนก็เรียกหูช้างก็แล้วแต่
แล้วแต่
นะครับแต่ดูนะครับ ดูขอบนะครับขอบนะครับ
ขอบใช้เป็นขอบโครเมียมนะครับ
ใช่เห็นไหมครับรถนอกนะครับเขาจะมีให้ดูเลขตัวถังได้ จากหน้ากระจกให้เห็นได้นะครับ
ไฟเลี้ยวมุมกระจก
ใช่ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะมีความเป็นโครเมียมเข้ามานะครับออปชั่นคันนี้ไม่ต้องพูดถึงมันเยอะอยู่แล้วนะครับด้วยความเป็น luxury brand อย่าง Lexus อย่างนี้นะครับเห็นไหมไฟเลี้ยว LED นะครับแล้วก็ขอบไฟเลี้ยวจะเล่นโครเมียมมาด้วยมาในส่วนของมือ ประตูด้านข้างมาครับตรงนี้ก็จะเป็นล็อกกับ unlock เป็นเซ็นเซอร์นะครับผมถือกุญแจอยู่แบบนี้นะเพียงแค่ใช้นิ้วสัมผัสครับ
ใช่
เห็นไหมไอเห็นไหม
แต่เขาออกแบบมาได้ดีนะ
ดีชิ้นล่างไม่พูดไม่ได้พี่หนึ่งตรงนี้เพราะเป็นโครเมียม
สวยมาก
นะครับ
นะครับสวยงามมาก
จะเป็นเหมือนตัวกันประตูด้านล่างนะครับตรงนี้เขาจะให้มาลักษณะของโครเมียมนะครับตั้งแต่เริ่มต้นที่บานประตูหน้าจะหลด ตรงประตูท้ายนี่เลยนะแล้วก็เป็นออปชั่นเหมือนของแต่งอย่างหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ทั้งใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็เป็นตัวเสริมความหล่อของตัวรถด้วยกระจกทุกบานเดิมนะครับที่พูดไปแล้วแต่พูดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นบานหลังนะครับสวยงาม
ส่วนข้างหลังนะครับ
มายังไม่เปิดขอดูด้านหลังก่อนนะครับ
ข้างหลัง
ดีไซน์เรื่องไฟนะครับตัวนี้ไฟในลักษณะนี้เขาจะอยู่ในตั้งแต่ซีดานแล้วก็แฮชแบ็กแล้วก็ SUV เลยนะจะคล้ายๆกัน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
โคมก็จะใส
ใช่
นะครับตรงนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับน้องทูครับ
ก็ซื้อพรม
เขาใส่เพิ่มขึ้นมาเพราะว่าข้าง
ใช่
ถ้าเกิดว่าเป็นของติดรถเลยมันจะเป็นแบบเหมือนกำมะหยี่
ใช่
นะครับเขาก็เลยปูทับมา นะครับ
เป็นพรมยางนะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่เป็นพรมตรงรุ่นนามกิฟ ตีนตุ๊กแกล็อกตรงล็อกเลยนะเมื่อกี้
ใช่ ใช่ครับ
นะครับอันนี้เป็นพรมตรงรุ่นนะครับผม
ส่วนตรงนี้นะครับ
ครับผม
พับเก็บได้ นะครับคานนะครับม่านบังตานะครับตรงนี้นะครับ
ใช่
สามารถวางของได้นะครับ
ความกว้างของข้างหลังก็กระเป๋าใบใหญ่3ใบนะครับได้อยู่
ถุงก๊อฟสบายๆ
ถุงก๊อฟ1ถุงสบายครับมาดูความหรูหราภายในห้องโดยสารดีกว่านะครับว่า luxury brand อย่าง Lexus เนี่ยเขาให้เราให้อะไรมาบ้างอุ้ย
ภายในสวยงามและสิ่งหนึ่งต้องทูที่อยากจะบอกนะ
ครับ คือ
ว่ารถ Lexus Thailand กับรถเก
ครับ
มันแตกต่างกันยังไง
มันมีสิ่งที่ภายในแตกต่างกันนะ
นี่นะครับภาษา
มาดู
เนวินะครับเห็นไหมครับเป็นภาษาไทย
เมนูจะเป็นภาษาไทย
นะครับทุกอย่างเป็นภาษาไทยหมดเห็นไหมครับ
ถ้าเป็นรถเกรนะครับจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ
ถูกต้องตรงนี้นะครับวางอุ้งมือนะครับ แสดงว่านะครับตัวนี้คือตัวท็อปนะ บ่งบอกนะครับตัวท็อป
ครับผม
มีนะครับ
นะเหมือน Analog Control นะครับตรงนี้ลักษณะการคล้ายๆการเล่นเกมนะ
เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับกดนะครับแสดงจอนะครับหน้า ได้หมดนะครับแล้วก็เราสามารถนะครับ สามารถเลือกสีจอได้
ใช่สามารถคือ
นะครับ
Custom Display นะหน้าจอแสดงผลได้นะครับ
เห็นไหมครับ ไอ้พวงมาลัย multifunction ต่างๆอ่ะไม่ต้องไปพูดถึงหรอกเพราะมัน
ออปชันมันมีเหมือนกัน
มีอยู่แล้วแต่วัสดุที่มันใส่ลงไปนะครับดูนะครับ
ครับผม
เห็นไหมครับ ชิ้นงานนะครับ อย่างดีนะครับตัวนี้ น่าจะเป็นพวกอลูมิเนียม
คล้ายๆไทเทเนียมนะผมบอกให้ตัวนี้
นะไทเท ห้องเครื่องเขานะครับ ผมชอบมากในการเก็บนะครับ
ครับ
เก็บรายละเอียดนะครับดูนะครับว่าทำไมเสียงมันถึงเงียบขนาดนี้นะครับดูการเก็บห้องเครื่องนะครับดูสะอาดสะอ้านนะครับ
ก็แยกนะตรงนี้เป็นแบตก็มีโลโก้บอกชัดเจน
แล้วก็ดู ถูกต้องนะครับ
นะครับทุกอย่าง
แล้วดูได้จากเนี่ยพวกกิฟต่างๆนะครับก็ยังอยู่ครบหมดนะครับคานเดิมน็อตไม่มีแกะนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ รถ SUV ที่สมรรถนะดีเยี่ยมอีกหนึ่งคันก็คือ Ford Territory
ครับผม นะครับ
เชิญเลยครับ
มาคันนี้ Ford Territory รุ่นอะไรปีอะไรราคาเท่าไหร่ครับคุณพี่หนึ่ง
คันนี้นะครับเป็นรถปี 2014 ปี
ครับผม
2014 เครื่องยนต์ 2.7 เหมือนกันแต่
ดีเซล
เป็นดีเซล V6
เป็น Auto Four หรือเปล่าคันนี้
ใช่ นะครับขับเคลื่อน4ล้ออัตโนมัติ
ใช่
นะครับแบบ full time เอาไปเลยครับราคาวันนี้ 659,000 บาท
659,000 บาทนะครับกับ
รถใหม่เท่าไหร่รู้ไหมครับ
เฮ้ยผมว่าต้องเกือบต้องมี2 ล้านป่ะคันนี้
รถใหม่ 2,990,000 บาทเดี๋ยวเราให้ดูกันเลยดีกว่าน้องทู
มาครับตัวรถเป็นสีดำนะครับกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมเล็กๆแบบนี้นะครับ
แล้วข้างล่างนะครับไฟตัดหมอกเขานะครับน้องทูเป็น
LED
LED นะ แม็กของเขานะครับผมชอบมากหลายคนก็เรียกว่า Y Design นะครับ
อย่างที่พี่หนึ่งบอกนะครับ Y design ยังไงนะดีดูนะครับลักษณะก้านนะครับจะคล้ายตัว Y นะครับผมมาก
ล้อ 18 ครับน้องทูล้อ 18 ไม่ว่านะครับเป็นล้อนะครับ วัสดุนะครับอลอยล้ออลอยนะครับและปัดเงา
อลูมิเนียมอลลอย
นะครับแข็งแรงทนทาน
ใช่
นะ
ทีนี้มาดูในส่วนของแก้มข้างนะครับอันนี้ไม่ใช่ไฟเลี้ยวนะเป็นดักลมข้างไฟเลี้ยวมาอยู่ที่หูกระจกด้านข้างนะครับตรงนี้นะครับ
บันไดนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับดูเหมือนไม่แข็งแรงนะครับแต่รับน้ำหนักได้เยอะมากขอบของเขาก็จะเป็น
อุ้ย ขอบกระจกจะเป็นโครเมียม
โครเมียมนะครับโครเมียมแล้วไม่ว่านะครับผมชอบตรงนี้มาก
ใช่ครับ นะตรงนี้เป็นดำก๊อตไม่ใช่ดำด้าน
ปกติ ถูกต้องด้านท้ายนะครับอันดับแรกเลยที่ท่านเห็นนะครับต้องออก2ท่อ
ครับผม เพราะเป็นเครื่อง V
เครื่อง V นะครับ V6
ใช่เพราะเป็นเครื่อง V นะ
และนี่นะครับ
สองท่อสองท่อจริงนะครับไม่ใช่ท่อหลอกนะ
นี่นะครับ Territory TDCI หมายความว่าเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล TDCI นะครับ ของ Ford จะใช้สัญลักษณ์ย่อแบบนี้นะครับ TDCI
ครับผม
นะส่วนฝั่งนี้ครับ
ก็เป็นตัวไทเทเนียมนะครับ
ไทเทเนียมก็คือตัวท็อปและอย่างครับน้องทูครับ
ครับผมยังไง
กระจก ฝาท้ายเปิดได้2จังหวะนี่นะครับกดลงไปใช่มีเขียนอยู่
เอ้ยมันมีเขียน นี่ตากล้องซูมนะมันมีเขียนนะครับดอน่าจะเป็นส่วนนี้นะ
ใช่
อันนี้น่าเป็นก๊าซน่าจะเป็นส่วนนี้นะผมขออนุญาตเปิดก่อนนะ
ถูกต้อง เห็นไหมครับ
นะครับอันนี้ไม่ตรงนี้จะเขียนว่าก๊าซนะก็คือแปลว่ากระจกนะครับก็
ผมโคตรชอบอ่ะ
ตอนที่หนึ่งนะครับเป็นคำโชคนะเป็นคำโชค
แล้วทำให้เห็นกันเลยไม่ต้องเอาตัวนี้ลงเปิดตัวนี้ต่อได้เลย
ตอนที่สอง เมื่อกี้สลักดอมอยู่ตรงนี้นะ
ใช่
เฮ้ยเป็นไฟฟ้าตรงนี้เป็นไฟฟ้านะ
นะครับ
เฮ้ยอ๋อมันเปิดอย่างนี้เหรอ
ดึงได้เลยครับ
เฮ้ยผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้เลยนะ
เห็นไหมครับ
เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วมาดูในส่วนของบั้นท้ายก่อนนะครับในส่วนเก๋งหลังนะผมใช้คำว่าเก๋งหลังแล้วกันครับตรงนี้ก็มีตัว อันนี้ก็น่าจะเป็นของเดิมของเขาเลยนะเอ้ยนี่ของเดิมเพราะมีแป๊กติดนะครับเป็นกันรอยนะครับเป็นหนังนะวัสดุฟินี้เป็นกัน
ใช่ ข้างเพราะว่าข้างล่างเป็นกำมะหยี่
นี่ ก็ใส่สัมภาระได้ประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งเลยนะเดี๋ยวพาไปดูห้องโดยสารดีกว่าพี่หนึ่งเดี๋ยววันนี้ขอไปไวอีกนิดนึงนะ
ได้ ให้ดูกันเลยนะครับว่ากว้างของจริงมันเป็นยังไง
อ่ะ คอนโซลข้างประตูก่อนนะผมจะยังไม่ขึ้นรถนะคอนโซลข้างประตูก่อนนะครับจะเป็น soft touch เหมือนกันนะครับเป็นตรงนี้ไม่ใช่ไฟเบอร์ฉีดนะครับจะเป็น soft touch นะกดแล้วนะครับมีความให้ตัวมีความยืดหยุ่นนะครับผมเป็นสีดำนะครับตรงนี้คืออะไรเนี่ยพี่หนึ่ง
ตรงไหนครับ
เขาสร้างมาเพื่ออะไรตรงนี้
ตรงนี้ไว้ใส่ของได้นะครับข้างๆ
แต่ผมมองว่ามันเหมือนเก๊ะข้างคอนโซลกลางก็ดีไซน์อาจจะไม่ได้หวือหวานะครับเพราะเน้นความเป็นบึกบึนนะเน้นความแข็งแรงนะครับตรงนี้ก็เป็น soft touch หมดเลยนะอ๋อตรงนี้เป็นไฟเบอร์ฉีดครับตรงนี้เป็นไฟเบอร์ฉีดนะเป็นไฟเบอร์ฉีดนะครับทั้งแผงของคอนโซลหน้านะครับแล้วก็ดูผิวความหยาบนะครับก็บ่งบอกให้ดูถึงการใช้งานนะครับใช้งานน้อยมาดูในส่วนคอนโซลกลางบ้างนะครับคอนโซลกลางก็มีจอมอนิเตอร์นะครับตรงนี้ผมยังไม่ได้เปิดให้หน้าจอแสดงผลนะครับก็มีจอมอนิเตอร์นะครับตรงนี้ก็แสดงถึงสถานะนะครับตรงนี้ก็เป็นแรง ระบบการทำงานของตัวแอร์นะครับก็ทำงานแบบไหนนะครับพัดไปตรงไหนมี AC เปิดทำงานหรือยังอะไรนี้จอมอนิเตอร์นี้จะแสดงผลหมดนะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับปรับจากคอนโซลกลางตรงนี้เลยนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัยพวกการดีไซน์ปรับ volume ตรงนี้นะครับจะเป็นระบบ touch ลงไปนะครับเห็นไหมเป็น push ลงไปดินะเป็นการกดลงไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็น cruise control นะครับตรงนี้เปลี่ยนโหมดเปลี่ยน section นะครับส่วนเบาะนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำทั้ง ทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะครับทุกตำแหน่งที่นั่งเลยเห็นไหม สวยงามนะครับ เบาะดูสวยงามนะครับตรงนี้เบาะฝั่งคนนั่งนะครับจะเป็น manual นะแต่ฝั่งคนขับจะเป็นไฟฟ้า
ไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้านะตรงนี้เป็นไฟฟ้านะครับก็ สะดวกสบายครับใช้งานง่ายนะครับแล้วความกว้างใหญ่ของด้านหลังหูใหญ่เลยนะ
นี่นะครับก็ดูนะครับเบาะคู่หน้านะครับฝั่งคนนั่งข้างนะครับ
เดี๋ยวดูด้านหลังเลย ปรับเลยเสา
เลยเสามาเข่าผมยังไม่ถึงเลย
ปรับเลยเสา
นี่ขนาดแถวที่ 2นะครับน้องทูครับ
เบาะใหญ่มาก เบาะใหญ่มาก
เรายังมีแถวที่3นะ
ใช่เดี๋ยวให้ตากล้องไปดูที่นั่งด้านหลังสักนิดนึงอันนี้ผมยังไม่ปรับกลับนะขอปรับแบบว่า ตึงๆไว้ก่อนเลยนะ
นะครับแล้วดูนะครับมีทีวีมาให้นะครับ
ครับผม
ทีวีนะครับเครื่องเสียงของเขานะครับยังไม่แกะถุงพลาสติกออกเลยครับน้องทูครับ
ครับผม
ดูนะครับนี่ยังแปะมาเลยคือแทบจะไม่ได้ใช้บอกได้เลย
ตรงนี้ก็เป็นของ
นะ
Alpine นะไม่ใช่ของโนเนมนะครับของ Alpine นะ
ใช่ ของดีนะครับของติดรถนะครับเลือกของดีแล้วก็เบาะข้างหลังนะครับสามารถปรับเอนได้ไหมนะครับสามารถปรับเอนได้นะครับเบาะด้านหลัง
ครับผม
นะ
เอ้ยน้อยนะที่ SUV เบาะด้านหลังจะปรับเอนได้นะน้อยน้อย
แล้วก็ เลื่อนได้นะครับตัวนี้
น้อยรุ่นเลยอ่ะ
เลื่อนได้ด้วยนะครับให้ดูนะครับให้ดูข้างหลังแค่นิดเดียวนะครับวันนี้มันมืดนะครับลองให้ดูว่าเรายังมีแถวที่3นะครับที่เด็กสามารถขึ้นนั่งได้และเข่านะครับไม่ชนกับแถวที่2
ครับผม ครับผม
เพราะว่า SUV ตัวนี้นะครับ เบาะ 3 แถวช่วงยาว
body มันยาวด้วย ใช่มันเป็นช่วงยาว
นะครับน้องทูครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปเปิดห้องเครื่องให้ลูกค้าดูดีกว่า
อ่ะมา
นี่เครื่องยนต์ดีเซลครับท่านลูกค้าครับ
ฝาก็ฝาครอบก็คือมันใหญ่นะเพราะว่าดีเซลเอ้ยเครื่อง V6 เนี่ยมันเป็นเครื่องใหญ่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ทูและพี่หนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ